สวัสดีช่อง TUK CHUTCHADAPORN นะคะ จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับมะลิกันนะคะ อันนี้ มะลิลานะเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมดอกจะชั้นเดียวนะ อันนี้คือมะลิลา อันต่อไป คือมะลิจันทบูรณ์เห็นไหมเพื่อนเห็นไหมมันจะซ้อนๆ มันจะเหมือนมะลิลาแต่ซ้อน เห็นไหม ซ้อนสองชั้น อันนี้คือมะลิจันทบูรณ์ และต่อไปดอกเล็กๆอันเนี้ย เนี่ย อันนี้คือมะลิพิกุล เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมมะลิพิกุล นะ อันนี้คือต่อไปคือมะลิฉัตร เพื่อนๆจะเห็นไหมตรงกลางจะแหลมๆนะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นตรงกลางมันไหมจะออกแหลมๆนะ อันนี้คือมะลิฉัตร เห็นไหมเพื่อนๆ อันนี้มะลิซ้อนจะหนาๆ เห็นไหมมะลิซ้อน จะไม่เหมือนกันนะ อันนี้จะฟูหนาเลยนะเพื่อนๆ แต่อันนี้จะเป็นมะลิฉัตร จะออกตรงกลางแหลมๆ เห็นไหมเพื่อนๆ อันนี้พาเพื่อนๆมาดูมะลิทั้งหมดมีห้าชนิดนะของที่บ้าน ถ้าเพื่อนๆชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดี